ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก Minecraft PE เวอร์ชัน0.16.2 นะครับ เสียงนี่ดังสุดแล้วเนี่ย โอเค ก็จะมันมีอะไรใหม่บ้างวะ คือเขาตามข่าวกันไปทันหมดแล้วนะ มีผมคนเดียวนะ ก็ไม่ค่อยมีโทรศัพท์ที่จะเล่นเท่าไหร่ ใครทักเฟซมาวะ โอเค ได้ไปแล้วก็ลองเข้าไปดูว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยน skin เลยนะ เพิ่งจะเข้ามาเล่นสดๆ เพิ่งจะโหลดได้เมื่อกี้ ดอนจึ๊บ โอ้ อ้าว ไม่ได้เปลี่ยนนี่ โอ้โห เปลี่ยน game mode ได้ไหม ขอทดสอบดูหน่อยนะว่ามันเปลี่ยน game mode ได้หรือเปล่า เนี่ย อะไรอีก ออกไป M E M O D โอ้ย พิมพ์ game mode ผิด โอเค แป๊บหนึ่ง มาเอาใหม่ครับ ลิ้งวอล์กหนึ่งเปลี่ยนได้ไหม อะไรวะเนี่ยใครทักเฟซมาตอนนี้ไม่ต้อง ช่างมันนะ ไปดูกันเวลที่มี game mode ดีกว่า โอเคครับ เราก็กลับมาแล้วนะครับ เสียงพัดลมแน่เลย โอเค เรากลับมาแล้ว ดูซิว่ามีอะไรบ้าง ผมยังไม่ได้ดูเลยนะ เพราะปุ่มเล็กเกินไปเลยไม่ต้องกด เหมือนเดิม โอโจด้วย มีโอโจด้วย อันนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าอ้ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยสองอัน ก็ไม่รู้นะ ก็ไปลองกันเองชบรองมีอะไรใหม่บ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้อะไรเนี่ย เพิ่งจะมาแจกตอนนี้แล้วดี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 สุดยอด แจกตอนนี้เขารู้หมดแล้ว บล็อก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 เธอไปเลือกกันบ้างอ่ะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วในนี้ก็ โอ้ นี่ อันนี้มีอยู่แล้วนี่ มีอยู่แล้วนี่ อยู่แล้วนี่ ฮอตน่ามีไข่หมามันก็มีมาตั้งนานแล้วนี่หว่า โอเคเจ็บตัวเล็กจังเลย เราไม่ได้เปลี่ยน skin โอเค งั้นก็เราจะมาสร้างอะไรกันหน่อยดีกว่า ขอเวลาแป๊บ โอเค ตอนแรกคิดว่าจะสร้างอะไร ตอนนี้ขี้เกียจแล้ว <laughs> ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับการเล่น มากๆไปละ